บ้านพักจิระนันท์ให้จันทร์พาไปสวัสดีค่ะ วันนี้พามาบ่อน้ำพุร้อนค่ะ ปกติเนี่ยเขาบอกว่าล่องเรือมามันจะสะดวกกว่า ล่องเรือเนี่ยจะผ่านน้ำตกสายรุ้งนะคะ แล้วก็มาถึงบ่อน้ำพุร้อนมันจะเดินทางง่ายกว่า แต่วันนี้เราเดินทางมาทางถนนค่ะ แล้วก็เดินเท้าต่อเข้ามาแล้วก็ข้ามน้ำ เดี๋ยวพาชมเส้นทางระหว่างที่มานะคะ ว่าสนุกสนานแค่ไหน มันเป็นประสบการณ์อีกบรรยากาศหนึ่งเลยค่ะ อยากพามาทางนี้ แล้วเดี๋ยววันหลังค่อยพาล่องเรือนะคะ ผ่านน้ำตกสายรุ้งกัน
เวลา มอเตอร์ไซค์ว่าจะพาพี่จันมาดู
อ๋อ เออ ใช่ บอกมินไว้อยู่ ดูค่ะ วัวน้อยเต็มเลยค่ะ ลูกวัวกำลังเกิดใหม่ ลูกเล็กที่ไหนก็ซนเหมือนๆกันนะคะ วิ่งกระด้งกระเด้งกระด้งกระเด้ง น่ารักจริงๆเลย แถบนี้คือไร่ข้าวโพดนะคะ ถ้าหน้าฝนเนี่ยสวยมากๆเลย เดี๋ยวไว้หน้าฝนมาดูกันใหม่
ดีถือว่าทางดีที่สุดแล้วเนี่ย
<laughs> ฝนตกน้อยใช่ไหม
ใช่ฝนตกน้อย กว่าหนูจะขับรถเก่งได้นี่หนูล้มไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ ไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้อะใช่ไหม
ใช่ อันนั้นเป็นไร่หนู นั่นน่ะ
อะฮะ เวลามาทำไร่นี่ต้องนัดกับเพื่อนบ้านข้างๆมาด้วยเปล่า <laughs>
ก็ บางทีก็มากับพี่สาว ส่วนมากจะมากับแฟน
มากัน สองสาม คนมันดูวังเวง <laughs> โอ้โฮ เนี่ยมันวิวดีมากเลยนะ ทำไมไม่มาตั้งแต่หน้าฝน ถ่ายแล้วมันจะสวยมากเลยอะ
หน้าฝนตอน ที่พี่จันมาก็ถ้าข้าวโพดออกดอกแล้วล่ะ
เออ เขียวแล้วอะ กลับมากำลังเขียวอะ ภูกำลังเขียวเลยอะ ขึ้นมาสวยมาตลอดทางเลย
มันมันจะมีบางที่บางที่ที่ว่าเขาเขากำลังปลูกกำลังจะออกดอกก็มี
เราก็ต้องมาทำที่พักชั่วคราวไว้ใช่ไหม
มัน ก็ทำชั่วคราวทำไปแล้ว คือทำพร้อมกับเป็นที่ใส่ข้าวโพดอ่ะ
อืม หลอง หลองข้าว
ใช่ ทำแบบข้างหน้าที่ว่าเอาไว้ไว้ใส่ข้าวโพดอ่ะคือเขาจะทำที่พักเลยพร้อม
อ๋อ ไม่ยังไงเราก็ต้องมาพักผ่อนบ้างอะทำไร่ <chuckles> เราอยู่ทั้งวันไม่ได้ <chuckles> เรากำลังจะเดินไปบ่อน้ำพุร้อนกันนะคะ มอเตอร์ไซค์มาได้นิดเดียว จริงๆเขาบอกว่าให้ล่องเรือไปจะดีกว่า จะได้ผ่านน้ำตกสายรุ้ง แต่ไม่รู้ทำไมอยากมาทางนี้ ขอให้เขาพามาทางนี้อยู่นั่นแล้ว จะได้รู้ไงว่าเส้นทางเป็นยังไง แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ภูเขาสวยนะคะ หน้าฝนต้องมาใหม่แน่ๆ เพราะว่าทุกที่เขาทำไร่ข้าวโพดกัน ผ่านมาก็จะเห็นแต่ไร่ข้าวโพดเต็มไปหมดเลย หน้าฝนน่ะสวยแน่ๆค่ะ พอขึ้นมาอยู่ข้างบนก็จะเห็นแบบนี้
ได้ยินเป็นเสียงเจโยดมาน่ะ
มองไปทางไหนก็เห็นแบบนี
เสียงเจ้โยดมาแล้วก็เสียงรถขึ้นกลับไปคัน
เส้นทางที่เราต้องปีนขึ้น มาแบบนี้ดีจะตาย ผจญภัยดี กลับไปนอนนวดขา เจอดอกไม้ก็อดไม่ได้ที่จะดูนะคะ ดูค่ะ เราต้องเดินเข้าป่า เพราะว่าเส้นทางนี้เขาไม่มากันไงคะ เขาล่องเรือกัน มันสบายกว่าเยอะเลย แต่เราชอบผจญภัย
น่าจะเต้า
เต้าก้อน <laughs> ก้อนเต้า ให้มันเต้าอยู่ตรงนี้เลย ทางไต่ของเรา <laughs> สนุกสนานกับเส้นทางค่ะ ผจญภัยดีจริงๆ ตรงนี้เป็นห้วยค่ะ ถ้าหน้าฝนน้ำจะเยอะ ตอนนี้น้ำแห้งค่ะ เราก็สามารถเดินเลาะไปในห้วยได้ เห็นหินแบบนี้เนี่ย ห้วยแน่ๆ ดูนะคะ เส้นทางที่เราจะไต่ขึ้นลง <laughs> มันเป็นความสนุกสนานในชีวิตจริงๆ ต้นไม้สูงใหญ่อยู่ในป่า อยู่บ้านหนาวมากเลยค่ะ พอออกเดินเราก็จะได้เหงื่อ ตอนนี้เริ่มร้อนละ ถ้าไม่มาทางนี้ก็ไม่ได้เห็นแบบนี้นะคะ คิดว่าตอนหน้าน้ำน้ำก็คงไปถึงนะคะ แนวต้นไม้ที่เลื้อยๆนอนๆเนี่ยค่ะ ดงดอกไม้ในป่านะคะ อ่า เรามาโผล่ริมห้วย น้ำสวยอีกแล้ว ตอนนี้น้ำยังดีอยู่นะคะ ในบริเวณนี้ ห้วยนี้เป็นห้วยแม่กลองค่ะ น้ำเยอะแบบนี้เพราะเขาล่องเรือกันนะคะ เราอะพิสดารเดินมา <laughs> ถ้าล่องเรือไปเนี่ยก็จะง่ายก็สะดวกกว่า ก็เดี๋ยววันหลังพาล่องค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ
น้
ดูน้ำไหลฟังเสียงน้ำเพลินๆไป
อุ่นว่ายน้ำไปเอามา
นี่ค่ะ เห็นแพไหมคะ เดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปด้วยแพนี้ค่ะ แต่ตอนนี้มันอยู่ฝั่งขโน้น อ่า ดูจุดนี้จากฝั่งนี้ก่อนค่ะ
น้ำมันถอดเสื้อเหรอ
เด็กหญิงอุ่นกำลังจะข้ามลำน้ำไปเอาแพนะคะ
ไปแล้วเออลงไปน้ำอยู่นี่
<laughs> แล้วเด็กหญิงอุ่นก็บอกว่าเล่นน้ำดีกว่า <laughs> น้ำไหลแรงอยู่นะคะ ถ้าล่องแพมาคงสนุกน่า สนุกไปอีกแบบ เดินทางเท้าก็ไปอีกแบบ ต้องพาไปหลายๆแบบ ชีวิตต้องผจญภัยหลายรูปแบบ ดูน้ำนะคะ ใสไหมล่ะคะ นี่ เราต้องข้ามแพแบบนี้นะคะ ก็เลยถอดรองเท้า เท้าเปียกแน่ๆ เมื่อเท้าเปียกแล้ว เราก็ต้องลงมาแช่น้ำ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ น้ำใสใส ไม่รู้ทำไม ชอบแช่น้ำห้วยค่ะ จริงๆเขาบอกว่าห้ามเอาเอาเท้าแช่น้ำเย็นให้แช่น้ำอุ่น